ท่านระวัง
เขาบอกอะไรแล้วลง ลงท่านบอกว่าอะไร
ท่านบอกว่าเดี๋ยวสักพักท่านก็กลับแล้วนะ
โอ้
ฝนก็เริ่มมาแล้ว
ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้ว ตอนที่เราขึ้นมาเนี่ยก็ตกนะแต่ว่า มันก็ปล่อยอยู่แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าท้องฟ้าเริ่มมืดหนักกว่าเดิมอีกนะ
อีนะงูจะพู
นี่ดีกว่าเหรอ
เออ
เฮ้ยท่านบอกท่านชวนมึงเข้าไปข้างในไปปะ
ไปทำอะไรวะ
เข้าไปดูข้างในอะ
ไปดิ
ไปไปไป เดี๋ยวกูรอนี่นะออกมาเร็วนะ เฮ้ยท่านเนี่ยชวนเพื่อนหลงเนี่ยเข้าไปด้านในนะ เฮ้ย พี่พี่ดูดิท่านเนี่ยชวนเพื่อนหลงเข้าไปแล้วนะ ไม่รู้จะออกมาไหนหลงรีบออกมานะมึง ผมไม่อยากเข้าไปนะ เพราะผมเนี่ยเคยเข้าไปหลายรอบแล้ว
ก่อนจะออกมานี่ท่านให้ทองมาด้วยสองก้อน
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ เฮ้ยใช่เหรอทองเหรอ
อ้าว เฮ้ยทำไมทองกลายเป็นหินวะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เฮ้ยมันสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมเอก AEK นะครับก็วันเนี้ยผมเนี่ยได้ชวนเพื่อนหลงมาเดินทางเลยนะ
ครับสวัสดีครับผมหลงป่าครับ
ครับผมก็เพื่อนหลงป่านะครับก็เข้าไปช่วยเข้าไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนผมด้วยนะก็เปิดช่องใหม่มาได้ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็อย่าลืมเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมเนี่ยชวนเพื่อนหลงเนี่ยขึ้นมาเอาดาบเนี่ยของท่านเมืองลับแลเนี่ยขึ้นมาให้คืนนะก็หลังจากที่ผมกับเล็กเนี่ยได้ ไปชิงมาจากไอ้โจรนะที่ผมกับเล็กเนี่ยได้ไปสู้กับมันเลยนะ ผมก็โดนไปอยู่นะนี่ โดนน่าจะโดนทักทางหน่อยเลยนะน่าจะเป็นโดนด้ามมีดมัน ไม่งั้นนี่น่าจะนิ้วเนี่ยโอ้โหเสียวเหมือนกันนะเมื่อวาน ก็วันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนหลงเนี่ยเดินทางขึ้นไปต่อนะที่ทางเข้าเมืองลับแลนะครับโอเคครับพี่พี่เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปเลยดีกว่าก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพจ เอก AEK เหมือนกันนะครับโอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปต่อเลยโอเคไป ก็นี่เนี่ยพี่พี่ เอฟ ซี ดาบเล่มนี้นะครับที่ผมกับเล็กเนี่ยได้ ไปเอามานะครับที่ไปไปเอาคืนมาจากโจรป่านะครับที่มันเนี่ยได้ เอาจากมือลับแลไปต่อหน้าต่อตาผมเลยนะมันเนี่ยได้ฟันท่านนะแต่ดีว่าฟันไม่เข้านะแต่ว่าท่านเนี่ยเหมือนจะฟันมันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะแต่ว่าไม่น่าจะใช่คนที่ผมเนี่ยไปเอาดาบมา เพราะว่าดูจากร่องรอยเมื่อวานแล้วเนี่ยมันไม่มีร่องรอยเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครจะออกมาหรือเปล่านะ เดี๋ยววางดาบไว้ตรงนี้เลย ก็เมื่อวานเนี่ยผมกับเล็กเนี่ยได้เดินทางกลับมาที่นี่ก่อนแล้วนะเพื่อที่จะกลับมาส่งดาบแต่ว่าเหมือนเหมือนว่ามันจะเย็นแล้วนะเมื่อวาน เลยรีบเดินทางกลับกันก่อนแล้วผมเนี่ยค่อยที่จะเอาขึ้นมาให้วันนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะมีใครออกมาหรือเปล่า เพราะเหมือนว่าฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดด้วยนะแต่ข้างในเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าที่เนี่ยฝนเพิ่งหยุดไปผมก็เลยเดินทางขึ้นมากันนะ
เฮ้ยเอกได้ไฟแช็กมาปะกองไฟเรา
น่าจะอยู่ในกระเป๋ากล่องไม่ติดหรอก ฝนตก
ไม่น่าติด
น่าจะกล่องไม่ติด เปียกเลย เดี๋ยวพวกผมเนี่ยน่าจะหาเก็บพวกไม้แห้งพวกฟืนแห้งเนี่ยน่าจะใส่ไว้ด้านในด้านในนี้ไว้ก่อนดีกว่า แล้วรอบหน้าขึ้นมาแล้วเนี่ยจะได้ก่อไฟกันสะดวกสะดวก ก็นี่นะ เรานี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรกระดาบนะครับก็เดี๋ยวรอให้คืนท่านเลยแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านเนี่ยกลับไปทำเองก็ต้องรอดูนะพี่พี่ซีเดี๋ยวให้ท่านเนี่ยกลับมาดูมีดของท่านเองนะเพราะว่าไปอยู่กับพวกโจรเนี่ย ไม่รู้ว่าพวกมันเอาไปทำโดนกับอะไรนะมีดเนี่ยบิดหมดเลยนะ เพราะผมไปเนี่ยไม่รู้มันใช้ไม่เป็นหรือเปล่า กระดาบท่านเนี่ยสวยมากเลยนะ แต่ว่าท่านเนี่ยห่วงมากเลยนะแต่ก็ว่าจะเอากลับมาให้คืนท่านนะเพราะท่านเนี่ยห่วงมากท่านได้กำชับผมบอกว่าให้ช่วยเอามีดกลับมาให้หน่อยนะ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งนะนะลงนะเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีใครจะออกมาหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนว่ายังไม่มีใครออกมานะ ลองดูดูจากร่องรอยการเดินนี่ไม่เห็นจะไม่มีเลย เดี๋ยวรอดูสักพัก น่าจะออกมาเลยเนี่ย เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีใครออกมาหรือเปล่านะ นี่ ดาบท่านก็อยู่นี่นะพี่พี่สินะ เดี๋ยวท่านมาเนี่ยผมจะมอบให้ผมก็พาเพื่อนหลงเนี่ยมาเนี่ย กะว่าจะมาแนะนำนะแต่ว่าเอออยากให้เขาเนี่ยเห็นเพื่อนหลงพ่อบางทีเนี่ยถ้าผมเนี่ยอาจจะ อาจจะเพื่อนหลงเนี่ยอาจจะขึ้นมาเองก็ได้นะ เราอาจจะไม่ได้ขึ้นมากับเพื่อนหลงแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนหลงเนี่ยขึ้นมาเองนะ เพื่อนหลงก็มานะ เดี๋ยวเพื่อนหลงเนี่ยอาจจะขึ้นมาเองด้วยนะพี่ เอฟ ซี นะก็เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันได้เลยเพราะผมเนี่ยพาเพื่อนหลงขึ้นมาดูนะว่าท่านเนี่ยมายังไงออกยังไงเข้ายังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ โอเคเดี๋ยวพวกเราสองคนเดี๋ยวนั่งพักก่อนก่อนนะลุงนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีใครออกมาหรือเปล่าท่านนั่งรอดูกัน ก็โอเคนะพี่พี่ซีตอนนี้ ผมกับเพื่อนหลงเนี่ยได้ รอท่านเนี่ยมา ได้สักพักหนึ่งแล้วนะตอนนี้ก็พยายามก่อไฟกันแล้วก็ก่อไม่ติดนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินไปดูก่อนนะว่ามีใครออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปเรียกดูนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ย ยุงเนี่ยเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวเราโดนยุงกัดไปทั้งตัวแล้ว
ท่านครับท่าน
ผมเนี่ยก็ได้เดินไปตะโกนเรียกดูแล้วนะ ก็ยังไม่มีใครออกมาเลยนะพี่พี่ซีนะ เฮ้ย เฮ้ยหลงท่านออกมาแล้วลงลงลง ดูดิ อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่เจอป่ะ
เออ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว โหท่านน่าจะได้ยินเสียง อย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยคือว่า หาลงนะรอเนี้ยเราเข้าไปดู 你给咱你能开吧？
嗯
哎呦，
嗯
哎呦，你给他呀？
嗯
嗯，现在能放忽悠。有吧？我那一里的一铺啊，你得呀这个呢？
嗯。
哦，什么？
เออ ดีได้อ่ะแล้วหนูเบอร์กล้องนะหนูเบอร์กล้องนะเงี้ย
嗯，呀，啊，
ท่านก็กำลังเช็คมีดนะเว้ยดูนี่ลง เคียจะไม่มีใครออกมาแล้วจะชวนเพื่อนหลงเนี่ยกลับอยู่แล้วนะ ลองเข้าไปตะโกนเรียกดูก็เหมือนเขาจะได้ยินนะเนื้อยันดีกว่าเนื้อ
嗯，对了，
ท่านว่าท่านอาการดีขึ้นแล้วนะผมไปเรียกท่านมาได้ยินนะท่านได้ยินก็เลยออกมาดูนะ
嗯，嗯，
น้ำอยู่ไหมอ่ะ
呀，嗯，那里都过来，
เดี๋ยวแล้วเหรอแล้วยันดีนั่นแล้วแล้วไอ้แล้วเบอร์กล้องหล่นแล้วแล้วของกูเลยแต่เลยเลยนั่นดีกูเลยพูดว่า
嗯嗯嗯嗯，哦，个
ลีเดอร์นะโอ้แล้วลีเดอร์นะโอ้เหลือเราก็ได้เออเออนะดูเว้ยเนาะแล้วของกู
嗯
ต้องเยอะลีเดอร์เหลือแล้วลีเดอร์เขียนลีเดอร์คนนี้หรอ
嗯嗯嗯，你个出吧。
ก็ท่านได้ถามนะว่า ผมเนี่ยขึ้นไปกับใครนะเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปเอาดาบมาเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าไปกับเล็กนะแล้วท่านก็ถามว่าแล้วพวกมันเนี่ยอยู่กี่คนแล้วผมเนี่ย ไม่เจอพวกมันเยอะหรอเดี๋ยวเป็นอันตรายนะผมก็เลยบอกว่าเป็นเจอมันอยู่แค่คนเดียวนะแล้วพวกมันเนี่ยอยู่ด้านบนนะแต่ว่าได้ยินเสียงพวกมันแล้วเราก็เลยผมกับเล็กเลยรีบถอยกลับมาก่อนนะได้ได้ดาบของท่านคืนมาแล้ว เดี๋ยวท่านบอกว่าดาบเนี่ยเดี๋ยวท่านเนี่ยกลับไป จัดการเองนะว่าจะทำยังไงนะเพราะท่านดูดาบแล้วเนี่ยดาบเนี่ยบิดหมดแล้วนะผมก็บอกว่าพวกมันเนี่ยไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะดาบเนี่ยบิดหมดเลย แล้วก็ได้บอกแล้วนะว่าเมื่อวานเนี่ยผมกับเล็กเนี่ยก็เดินทางกลับมาทางด้านนี้เลยนะเพื่อที่กลับมาส่งดาบคืนให้ท่านนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนหลงเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ท่านก่อนนะเพราะท่านหลงเนี่ยก็น่าเพื่อนหลงเนี่ยน่าจะไม่เคยเจอเหมือนกัน ให้เพื่อนหลงเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ก่อน
嗯，没那个，
เบื่อ
没那个，
อ่ะ
嗯
你记得记得记得
嗯，
记得记得
嗯
ก็นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ผมเนี่ยให้เพื่อนหลงเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ท่านมากนะเพราะเพื่อนหลงเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอเลยนะท่านเมืองลับแลคนเนี้ย เขาเป็นเพชฌฆาตนะครับเรียกว่านักรบนะ
嗯。
ใช้ยังไง
ใช่
ก็เดี๋ยวรอดูนะพี่เอฟซีนะ ไม่รู้ว่าท่านจะคุยอะไรกับเพื่อนหลงบ้างนะเดี๋ยวเพื่อนหลงเนี่ยน่าจะออกมานะ เดี๋ยวให้ออกมาคุยกับเรานะ
เออเออมึงก็ท้ายอ่ะ
เออเออเออ เออ อยู่ในมันนั่นเลยหืม
อืม
หืม
ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้างนะคุยกันเยอะอยู่
แล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนหลงเนี่ยออกมาบอกนะ
ดีนอชเพอ เออ เรียน
เอ้ย
หืมดีนอ เอ๊ะ เนี่ย
มึงท้าย
ดีนออ่ะ หืม มีเล่นเอา ดิ เอ๊ะ เป็นไง
ท้ายแล้วปะ
อืมอืม
เขาบอกอะไรแล้วลง ลงท่านบอกว่าอะไร
ท่านบอกว่าเดี๋ยวสักพักท่านก็กลับแล้วนะ
โอ้
ฝนก็เริ่มมาแล้ว
ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้ว ตอนที่เราขึ้นมาเนี่ยก็ตกนะแต่ว่า มันก็ปล่อยอยู่แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าท้องฟ้าเริ่มมืดหนักกว่าเดิมอีกนะ
ดีนะเออจะเพอ
นี่ดีกว่าเหรอ
เออ
เฮ้ยท่านบอกท่านชวนมึงเข้าไปข้างในไปปะ
ไปทำอะไรวะ
เข้าไปดูข้างในอะ
ไปดิ
ไปไปไป เดี๋ยวกูรอนี่นะออกมาเร็วนะ เฮ้ยท่านเนี่ยชวนเพื่อนหลงเนี่ยเข้าไปด้านในนะ เฮ้ย พี่พี่ดูดิท่านเนี่ยชวนเพื่อนหลงเข้าไปแล้วนะ ไม่รู้จะออกมาไหนหลงรีบออกมานะมึง ผมไม่อยากเข้าไปนะ เพราะผมเนี่ยเคยเข้าไปหลายรอบแล้ว หายไปแล้วนะพี่พี่สิ เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ยเพื่อนหลงหายไปเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มันจะเข้าไปกับท่านนะ เฮ้ย เดี๋ยวรอดูเลย นี่นะ ที่เดี๋ยวรอดูออกตอนออกมาเลยนะพี่พี่ตีนะ เข้าไปก็ได้สักพักหนึ่งละ ดูดิ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ เฮ้ยท่านชวนเข้าไปเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมหูผมคิดจะแว่วไว้นะผมจะเข้าไปด้วยนะ แต่รอดูสถานการณ์ข้างนอกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวมีใครมาแล้วก็เดี๋ยวมาเจอโทรศัพท์แบบนี้นะ เฮ้ยผมน่าจะให้เพื่อนหลงเนี่ยโทรศัพท์เข้าไปด้วยนะโอ้โหผมลืมคิดเลยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเอากล้องเข้าไปด้วยเนี่ยมีโอกาสได้ถ่ายข้างในเลยนะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนชวนเข้าไปเองนะ รอดูรอดูได้เลยพี่พี่ เอฟ ซี เพราะว่าไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนนะ ก็รอดูกันครับพี่พี่ เอฟ ซี อ๋อเห็นว่าเหมือนท่านจะพูดว่าด้านในเนี่ยเหมือนจะมีงานอะไรไม่รู้นะเหมือนมีเทศกาลอะไรไม่รู้นะ ผมก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตอนตอนประตูเปิดแวบๆแวบๆเนี่ย ตอนนี้ยุงเยอะมากเลย เพื่อนหลงเนี่ยก็ยังไม่ออกมาเลยนะ เข้าไปทำอะไรไม่รู้นะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเข้าไปด้านในเดี๋ยวให้เพื่อนหลงเนี่ยออกมาเล่าให้บอกผมนะว่า เข้าไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ผมเข้าไปเนี่ยเข้าไปไม่ถึงหมู่บ้านสักครั้งเลยนะเข้าไม่ถึงวังด้วยนะแค่ในหมู่บ้านเนี่ยผมยังไปไม่ถึงเลยนะ เพราะว่าไปทีไรเนี่ยเจอพวก พวกเพชฌฆาตพวกนักรบเนี่ยเยอะมากสองสามคน ผมเลยไม่อยากจะเดินเข้าไปนะ เดี๋ยวเป็นอันตรายเอานะแต่ตอนนี้เพื่อนหลงเนี่ยยังไม่ออกมาเลย แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะเพราะเข้าไปกับท่านนะ แต่พอท่านเนี่ยชวนเพื่อนเพื่อนหลงไปแล้วเมื่อกี้ ผมก็ได้ยินนะว่าผมท่านชวนไปนะ เพื่อนหลงยังไม่ออกมาเหรอ เฮ้ย เพื่อนหลงออกมาแล้วนะเฮ้ย
ท่านออกมาส่งนะ หันกลับไปทีแม่งท่านหายไปไหนไม่รู้นะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
น่าจะเดินออกมาเลยประตูแล้วมั้งเลยไม่ไม่เห็นท่านอะ
ออกมาส่งหน้าปากทางอะ เข้าไปก็เจอ เจอพวก
ลงออกมาแล้วนะ
พวกคนในหมู่บ้านอะพวกเด็กๆแล้วก็วัดสร้างใหม่
มีวัดสร้างใหม่ด้วยเหรอ
มีวัดสร้างใหม่
ยุงเยอะใช่ไหม
แล้วก็มีพระราชวังมี มีนักโทษด้วยนะอยู่ในกรงไม้อะ
ใช่เหรอ
ใช่
เยอะป่ะ
ไม่แน่ใจอะแต่ก็มีหลายคน
เฮ้ย มึงเจอนี่ป่ะ
เจอ
ไอ้หม้อพี่คนนั้นป่ะที่เรียกไปส่งอ่ะ
น่าจะเจออยู่ แต่มันเยอะจัดอะ
เชี่ย น่าจะโดนจับไป หลายวันละ
โดนจับหลายคนอยู่ แล้วก็ก่อนจะออกมานี่ท่านให้ทองมาด้วยสองก้อน
ใช่เหรอ
ใช่
ไหน เฮ้ยใช่เหรอทองเหรอเฮ้ยไหนวะ
อ้าว เฮ้ยทำไมทองกลายเป็นหินวะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เฮ้ยมัน
ขอให้ทองมาสองก้อน
มันเคยมีแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่เสือเข้าไปอะ
ใช่ละ
เออมันเอาทองออกมาไม่ได้
เหรอ ไม่รู้อ่ะงงเลย
มันจะกลายเป็นหินแบบนี้แหละ เชี่ย ท่านไหนวะ เชี่ยลืมบอกท่านมึงไม่ลืมบอกมึงว่าไม่ต้องเอาของข้างในออกมา
ใช่เราไม่รู้เขาบอกเอาทองไปด้วย
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทิ้งไปเลยไม่เป็นไร
ทิ้งเนี่ย
เออมันเป็นหิน ออกมาไม่ได้
โอเค
โอเคนะพี่เอฟซีเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม เพื่อนหลงเนี่ยได้เอา เขาเนี่ยให้เพื่อนหลงเนี่ยเอาทองออกมาด้วยนะ
แต่ออกมาแล้วกลายเป็นหินงงมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับดีกว่าลงไป
ไปครับ
โอเคเดี๋ยวไปเดินทางดีกว่า ไปลง โอเคพี่พี่ตีเดี๋ยวเราเนี่ยผมกับเพื่อนหลงเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ว่าแล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นว่าพูดว่าเขาเนี่ยให้ทองออกมาเนี่ย มันต้องเป็นมีอะไรแปลกๆนะโอเคลงไป ก็โอเคครับพี่พี่ซีตอนนี้ก็ผมกับเพื่อนลงเนี่ยก็เดินทางกลับลงมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ก็โอเคครับพี่พี่ซีเดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวเดินทางกลับกันต่อเลยนะก็เมื่อกี้เนี่ยก็ เพื่อนหลงเนี่ยได้เอาทองออกมาด้วยนะ ท่านเป็นคนให้กับมือใช่ไหมหลง
ใช่ไหม
โอ้ เสียดายนะเพราะว่าผมก็ลืมบอกไว้นะว่ามันเอาออกมาไม่ได้นะเท่าที่ผมเนี่ยเคยไป ไปฟังเรื่องไปฟังเรื่องเล่านี่มาเนี่ยมันเป็นแบบว่า เหมือนเป็นพวกขมิ้นอะไรสักอย่างเนี่ยนะแต่ตอนเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่นะกินนะผมก็ว่าแล้วแหละ ฟังมันแบบว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ที่เพื่อนเสือเนี่ยเคยเข้าไปเอามาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันออกมาเนี่ยกลายเป็นหินเหมือนกันแล้วเยอะด้วยนะเพื่อนเพื่อนเสือเข้าไปเอาเองด้วยนะ โอเคไป เดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวเดินทางกลับกันก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะโอเคไป